ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่อง ให้ชัดเจน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้วางภาระหน้าที่ทางสมมุติ เราก็วางมาแล้ว ทีนี้เราก็น้อมกายของเราเข้ามาอยู่ในวัด เราก็มาเจริญสติเข้าไปรู้กายรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ จนกระทั่งลึกลงไปเห็นลักษณะของใจใจที่คลายออกจากความคิด ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ตามดูความเกิดความดับของความคิดก็เรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารว่าเป็นเรื่องอะไร ใจว่างรับรู้ เห็นการเกิดการดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรื่องอดีตก็เป็นกองของสัญญา ความคิดอารมณ์ต่างๆใจของเราเข้าไปเสวยหรือไปร่วมเขาเรียกว่าไปเสวย เสวยอารมณ์ ก็ทำให้เกิดอัตตาตัวตนในชั้นละเอียด ลึกลงไปอีกการเกิดของใจ อันนั้นแหละใจเกิดอัตตาก็เกิดเกิดกิเลสความยินดียินร้ายเกิดปรุงเกิดแต่งพระพุทธองค์ท่านว่าใจส่งนอก แยกได้คลายได้ตั้งแต่ก่อนใจของเราทั้งหลงหลงขันธ์ห้าส่งออกไปด้วยกัน ทีนี้เรามาแยกขันธ์ห้าได้เราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็มาละกิเลสที่ใจมาดับความเกิดที่ใจ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดความอยากการปรุงแต่ง ก็จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณเราละกิเลสตัวไหนได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริง จนกระทั่งนู่น ใจของเราหน่วงเหนี่ยวออกความว่างรักษาความว่างไว้เป็นอารมณ์กระโดดข้าม โคตรปุถุชนเข้าเขตอริยะห่างไกลจากกิเลส ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทั้งพระทั้งโยมทั้งชีขยันหมั่นเพียร หลวงพ่อพูดง่าย แต่การลงมือพวกท่านต้องพยายามไล่เก็บตั้งแต่ตัวเล็กๆความรู้ตัวของเราต่อเนื่องหรือไม่พลั้งเผลอหรือเปล่านิวรณ์เข้าครอบงำได้ยังไง ใจก่อตัวอย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร อะไรคือสติปัญญาที่เราเอาไปใช้ ความคิดเกิดจากตัวใจเกิดจากขันธ์ห้า ถ้าเราแยกแยะได้เราขาดการตามทำความเข้าใจเขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิม การปรุงแต่งของใจถ้าเราไม่ดับกำลังเขาก็เยอะมากขึ้นมากขึ้น เราอย่าไปสร้างสะสมความเกียจคร้าน จงพยายามขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศขยันหมั่นเพียรในการวิเคราะห์ในการสังเกตในการทำความเข้าใจ ตื่นขึ้นมาใจเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะใช้วิธีไหนเข้าไปแก้ไขเพื่อเข้าไป ลดละกิเลสของตัวเราคำว่าความหลงของพระพุทธองค์หลงอะไร หลงความคิดหลงอารมณ์แยกแยะความคิดได้ก็ละวางอัตตาตัวตนได้ละกิเลสได้อีกหรือไม่ ใจเดิมนั้นสะอาดบริสุทธิ์ ถ้าใจไม่เกิดเขาก็ไม่หลงแต่นี้เขาหลงมานานจนกระทั่งได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์เขามาสร้างเพื่อนเก่าก็คือขันธ์ห้า รวมกันไปบางทีก็กำลังสติก็ส่งเสริมกันไปเป็นก้อนๆส่งออกไปภายนอกอาจจะถูกผิดอยู่ระดับของสมมุติเท่านั้นเอง การทำบุญให้ทานทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ก็ต้องพยายามพระใหม่ก็พยายามขยันหมั่นเพียรทั้งใหม่ทั้งเก่าจงเป็นผู้ใหม่ตลอดคือผู้ตื่น ผู้ตื่นใครเห็นใจ ใจการเกิดการดับของใจเราดับที่นั่นที่นี่เราดับขณะมันก่อตัวปุ๊บก็ถึงตัวใจ มันเกิดขึ้นเราดับนะปัญญาเก่ามันหลงมานานมันสร้างวิ มารมาครอบคุมตัวเขาเอาไว้หมดเราต้องคลายออกให้หมด ละความอยากละความกลัวสร้างความหนักแน่นอ่อนโยนให้ใจของตัวเอง นั่นแหละเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนตนแรกคือตัวสติตัวปัญญา ตนตัวที่สองก็คือใจ ใจเป็นธาตุรู้แต่เวลานี้เขาทั้งรู้ทั้งหลงสติที่เราสร้างขึ้นมาเป็นผู้รู้ เข้าไปอบรมใจ นั่นแหละเขาเรียกว่ามีเหตุมีผลเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล มองเห็นความจริงปรากฏขึ้นที่ใจมีความสุข มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ใจไม่เกิดดับ ใจไม่เกิดแล้วก็วางใจให้เป็นอิสรภาพอีกใจเกิดอีกดับอีก มีความสุขตื่นขึ้นมาสติความรู้ตัวพลั้งเผลอได้ยังไง ตากระทบรูปใจเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจเป็นอย่างไร ถ้าใครเห็นตรงนี้จะมีความสุขสนุกในการดูในการรู้ว่าเราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหน เวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆตากระทบรูปสติ ดูใจเสียก่อนสติพุ่งออกไปแก้ไขก็เรียกว่าปัญญาใจเกิดกิเลสแล้วก็ละกิเลส จะขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ ใจเราละกิเลสได้ก็เป็น มี ความสุขในการขัดเกลากิเลส น้อมนำองค์พระพุทธองค์มาไว้ที่ใจของตัวเราเราละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดได้ก็ เข้าสู่ จนกระทั่งถึงอรหัตตมรรคอรหัตตผล กิเลสหยาบกิเลสละเอียดต้องพยายามเอานะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีอย่าไปทิ้งบุญ สร้างความขยันหมั่นเพียรแต่ละวันแต่ละวันก็พากันช่วยกันทำมีอะไรก็ช่วยกันทำความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งภายนอกภายใน ดูแล้วก็ มีความสุขอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อนะ